ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝรั่งเศส ทำไมคนแห่กว้านซื้อไข่ไก่จนหมดแผง ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ราคาย่อมเยา กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 หรือไข่ไก่ไฮโซ เลี้ยงด้วยระบบออร์แกนิก เปิดเพลงโมซาร์ทให้ไก่ฟัง ก็หมดแผงค่ะ ดังนั้นเราก็เลยมาอีกห้างหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าหมดแผงคือกัน ถ้าให้เราเดาเราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเดือนมกราเป็นเดือนของการทำเค้กพระราชา หรือ galette des rois ซึ่งจะต้องใช้ไข่เป็นส่วนประกอบค่ะ
ขนมเค้กพระราชาเนี่ย
มีขึ้นมาเนื่องในโอกาส
พระเยซูประสูติได้ 12 วันค่ะ เค้กพระราชาเป็นแผ่นแป้งพัฟกลมๆนะคะ ข้างในเป็นไส้ครีมอัลมอนด์บดค่ะ
แล้วในเค้กเนี่ยเราจะซ่อนตุ๊กตาเซรามิกอยู่ข้างใน พอเราอบเสร็จปั๊บเราจะตัดเค้กแบ่งแต่ละคนแต่ละคน ใครที่กินแล้วกัดโดนตุ๊กตาเซรามิกเนี่ยเขาจะถือว่าคุณได้เป็นพระราชา เขาก็จะมีเป็นมงกุฎกระดาษเนี่ยค่ะ สวมหัวให้
#มง18มาแน่
แล้วคนฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเก็บไอ้ตุ๊กตาเซรามิกเนี่ยไว้ในกระเป๋าตังค์เพราะเชื่อว่ามันจะนำพามาซึ่งความมั่งคั่ง ฝรั่งฝรั่งก็มีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เราก็เลยคิดว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ไข่ไก่หมดแผงค่ะ พ่อไก่บอกว่าใจเย็นๆกำลังเร่งการผลิตอยู่